สนั่นโซเชียลมือเดียวสองล้านกว่าวิว บืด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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแม่อีลาว้าตาแดงจึงคือค้าขายดีทำมาหากินขึ้น สนั่นโซเชียลสองล้านวิว ในหนึ่งมือกระแสมาแฮงอิหลิ มือเดียวสองล้านกว่าวิว คนแห่ขุดแห่หาอีกตั้งหากพูล่ะ หลายคักต้านกระแสบอยู่เสื้อได้แต่อย่างมงายนะครับ ว่านจักกะจันนะครับ สวยงามบ่ล่ะเจ้าว่าแบบนี้เลยนะครับ แปลกอีหลีนะครับ ความมหัศจรรย์ที่จักจันเกิดมาเป็นหงอนเน้นนะครับ ตามความเชื่อ เอาไปทำเครื่องรางของขลัง เรียกทรัพย์เหมาะสำหรับคนทำมาค้าขาย เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ขยันทำมาหากิน สิให้อีหล่าทิมให้เบิ้งนะครับ เอากดลงไปลึกๆอีหล่ากดลึกๆ แล้วก็ค่อยๆงัด ค่อยๆงัด งัดขึ้นมา เออ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ ไปแคะเอานะครับ เดี๋ยวมันสี พูล่ะ พูล่ะ ขาวจานพานบ่เป็นเขางามคักอีหลีนะครับ นี่ โอ้สุดยอดเลย โหนี่แหละสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เออ นั่นแหละ โอ้ อันนี้สิเป็นคู่บ่เหรอบ่แมนนะครับ โอ้เพียมันอยู่ลึกนะครับ ลึกอีหลีนี่ โอ้โตงามเลยนี่นะครับ แบบนี้เลย มันสิอยู่ลึกบ้าง ตื้นบ้างมาเบิ่งอีสานบ่เจ้าขุดบ้างมื้อนี้เนี่ย <laughs> มา นี่นะ นี่นะ งัดไอ้ทิ่มลงไปลึกๆนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดนะครับ ปูล่ะอุ้ยขาวผู้ยู่เลยอุ้ยเบิ่ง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 ปูล่ะปูล่ะ บืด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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแม่อีลา ปูล่ะมันอยู่ลึกนะครับค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาพูน่ะเห็นบ่หุยมันงามอีหลีนะครับปูล่ะอุ้ยคือยังสิอยู่ลึกแท้ปาดปู อยู่ลึกนะครับตัวนี้โอ้ <laughs> แบบนี้เลยนะครับ อืม ปาดมันคือยังเป็นอหย่างนี้โอ้โตมัน <laughs> ได้แล้ว โอ้สวยงามเลยตัวนี้นะครับ พูล่ะ <laughs> จับมาแม่อีหล่ะ จับเลย ผู้ยู่อยู่จังซี่ งามอีหลี ว้า เอาเสียมมาแม่ปึ๊บฮึบปึ๊บพุ่น ว้า <laughs> จักกะจันเลไล <laughs> นี่แหละครับ จักจันเลไลเบิดมือได้ซ้ำนี่ล่ะ นี่คือเชื้อรานะครับ อันนี้ห้ามกินนะครับ กินไม่ได้นะครับ ความเชื่อนะครับ คนสินิยมเอาไปทำเครื่องล้างของขลังนะครับ แบบว่าค้าขายดีทำมาหากินขึ้นนะครับ ด้วยการที่เขาเอานี่ไปปลุกเสกหรือว่าสิจังใดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ เอาไปให้พระไปปลุกทรงปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็สิดีขึ้นต่อการทำมาหากินของเขา บางคนก็สิว่างมงายบ่แม่นงมงายนะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับ เสื้ออันนี้ดีกว่าไปเสื้อไอ้พวกคอเซ็นเตอร์เบิดเป็นแสนเป็นล้าน <laughs> อันนี้บ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เฮาทำมาหากินหายากตามความเชื่อนะครับ แล้วก็เอาไปมักเสียเอาไปทำล้างเครื่องล้างของขลังนั่นแหละ ถ้ามีตาแดงๆจังซี่ เพิ่นว่าแห้งดีนะครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามีตา มีงอนมีโตครบเซตนะครับนี่ ว่านจักกะจันตาแดงจึงคืงปุละตามันนะ <laughs> ประสบการณ์ของคนเชื่อนะครับ เน้นคนที่เชื่อนะครับก็ถ้ามันถ้าเขาสิมีโชคมีลาภจังซี่เขาก็สิได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องในบ้านเขานะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดติดรถไว้จังซี่ ถ้าสิมีเกิดอุบัติเหตุอีหยังซี่จักจั่นก็สิร้องเตือนเขานะครับ อาจสิเขาใกล้สิหลับในจังซี่จักจั่นก็สิเตือนเขาฮ้องเตือนเขาอันนี้คือประสบการณ์นะครับเว้าให้ฟังซื่อๆ <laughs> เอาเสื้ออันนี้ถือว่าบ่ผิดนะครับ เพราะว่าบ่ได้ไปทำสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเลย <laughs> อยู่ที่จิตใจ